สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันเป็นคลิปแรกของเย็นวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นลาย Vossen นะครับ ตัวนี้นะครับล้อตัวนี้เป็นล้องานเทียบนะครับ ผม turn มาจากคุณลูกค้าก็มาส่งต่อให้นะครับ ตัวนี้เป็น 5 รูมาตรฐาน นะครับ ที่ขอบล้อจะเขียนเลยนะครับ 4 form นะครับแล้วก็ force แต่ว่าอันนี้คือรายละเอียดตรงนี้มันไม่ได้แบบเป็น 4 form แท้นะ มันเป็นรายละเอียดที่เขาลงไว้เฉยๆนะครับล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ 5 รูมาตรฐานได้ทั่วไปนะครับพี่ๆท่านใดไม่อยากไปจ่ายแพงหลายหมื่นบาทนะครับ จ่ายแค่หลักพันนะครับ มาเอาตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ มาดูหลังล้อนะ ตัวนี้นะครับเป็นล้อนะครับขนาดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับขอบ18นะครับ กว้าง 9 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 40 นะครับออฟเซ็ต40 นะครับ สวยงามชัดเจน นะครับ น้ำหนักเป็นยังไงก็ลองยกดูมันก็ไม่ถึงกับหนักนะครับ ก็ถือว่า ถ้าถามผมอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ถ้าล้อที่ผลิตแบบธรรมดายิ่งหนักมันยิ่งแข็งแรง อันนี้คือมันอาจจะ ไม่หนักนะครับกับขอบ18 แต่ว่ามันก็มีน้ำหนักอยู่ แต่อาจจะไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าใส่ใช้งานได้ตามปกติทั่วไปนะครับ เบื่อก็ถอดนะครับ ดีกว่าไปจ่ายแพงๆเบิกใหม่แล้วไม่ถูกใจเสียเงินเปล่านะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ